ขอเล่นมั่งสิ เดี๋ยวก่อนกำลังสนุกอยู่เลยอ่ะ ขอเล่นมั่งสิ
เดี๋ยวก่อนกำลังสนุกอยู่เลย รู้ไหมว่าที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ยก็เหมือนกับดาวตกลงมายังพื้นโลกนั่นแหละ
ดาวตกบางครั้งอาจเรียกว่าอุกกาบาตหรือผีพุ่งใต้ เกิดจากฝุ่นหรือหินในอวกาศ หรือสะเก็ดดาวซึ่งเป็นชิ้นส่วนของดาวหางและดาวเคราะห์น้อย เคลื่อนเข้าสู่บรรยากาศโลก และเสียดสีกับบรรยากาศชั้นบน จนเกิดลุกไหม้เป็นลูกไฟ ถ้าลุกไหม้ไม่หมด ส่วนที่เหลือตกลงสู่พื้น เรียกว่าอุกกาบาต
ดาวตก
ผีคุกใต้
อุกกาบาต
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า